บรรยากาศดีมาก แล้วก็คิดว่าวันนี้จะมีเพลงสำหรับมะพร้าวให้เขาหนึ่งเพลง
ซึ่งเป็นเพลง
แตงโมแตงโมแตงโม
ไม่ใช่
ไม่เกี่ยวอ่ะ <laughs> ขอบคุณน้องหอมนะคะ อุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ ได้มะพร้าวแล้วหนึ่ง อีบ้าหวานมาก
ใส่น้ำตาลทราย
ไปมาพังงานต้องกินเหรออร่อยมากอันนี้ก็ทำมาจากมะพร้าวเดี๋ยวดูนะ
ไม่ใช่
กีก็เพิ่งทำเพลงอยู่ Patcha ก็ยังไม่ได้นอน
นอนไปชั่วโมงกว่า
ขอต้อนรับเข้าสู่ทัวร์หฤหรรษ์พังงานของเรา
ไม่หาวิหารต้องเป็นขอต้อนรับเข้าสู่แดนพิศวง
กูกูกู
แหมทำเป็นเล่นนะชอบกลัวเหมือนกันนะกลัวกลัวเลยเราเราเรารู้เมื่อไหร่นะว่าว่าเราจะต้องไปพังงาน
สองสามวันก่อนปะ
ประมาณ confirm ประมาณสามวันก่อน
สามวันก่อนตีสี่สี่สิบ
เออรวบรวมทีมได้แล้วก็ซ้อมกันเมื่อเมื่อกี้นี้
เมื่อกี้นี้
ซ้อมกันเมื่อกี้นี้
ประมาณสามชั่วโมงก่อน
ซ้อมกัน เมื่อกี้
ให้ดูแววตาแต่ละคน
โอ้โห
โอ้
วันนี้เราจะไปเล่นคอนเสิร์ตกันที่นู่นเป็นงานชิลๆฝากคุณหอมค่ะผู้จัดการว่ายังไงคะ
ค่ะเป็นงานโคโค่พะงันเนอะก็จะเป็นงานแบบว่าออกแนวเป็น music festival แล้วก็มีงาน art งาน craft แล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับมะพร้าวค่ะ
ก็ไปเจอกันนะคะที่สนามบิน ดอนเมือง ต้องร้องทั้งหมดสิบห้าเพลงต่อราคาเขาไหมบอกว่าต่อลงขอร้องเหลือสิบเพลงได้ไหม แล้วขอไปเที่ยวง่วงนอนจังเลยค่ะท่านผู้ชมแล้วไปนอนกันดีกว่าค่ะ
ทำไมเราถึงจะได้นั่งสปีดโบ๊ทเลย
ถ้าคนน้อยค่ะ เราก็ต้องนั่งสปีดโบ๊ทแบบไม่มีเงื่อนไข ถ้าคนเยอะถึงจะได้ไปเฟอร์รี่ค่ะ แล้วแต่บุญนำพา
ไม่เป็นไรค่ะ Welcome to สุราษฎร์ธานีค่ะยังไม่ถึงค่ะ <laughs> เราต้องใช้เวลาอีกประมาณสองชั่วโมงในการที่จะถึงเกาะพะงัน มีนักท่องเที่ยวมากมายเพราะว่าช่วงนี้ประเทศเปิดแล้วเพราะว่าเกาะพะงันเนี่ยคนจะมาเที่ยวฟูลมูนกันเยอะมากเดี๋ยวเราเนี่ยจะออกไปรอรถเพื่อจะไปขึ้นเรือกันนะคะซึ่งคิดว่าไม่น่าจะไกลมากใช้เวลาเดินทางประมาณหนึ่งชั่วโมงเท่านั้น ขึ้นเรือแล้วค่ะ อีกประมาณไม่นานเราจะถึงเกาะแต่
อีกประมาณไม่นานเราจะแย่
เตรียมตัวอ้วกอ่ะ เราอยู่พังงานแล้วเดินทางทั้งหมดกี่ชั่วโมงวะตั้งแต่เจ็ดโมงนับแต่เจ็ดโมงโหห้าชั่วโมงการเดินทางห้าชั่วโมงเสมือนว่าไปญี่ปุ่นนะคะตอนนี้เราอยู่พังงานนะคะทุกคนและก็วันนี้เชื่อได้เลยว่าพังงานต้องร้อนเป็นไฟแต่ต้องฝนตกแน่ๆ <laughs> ดับด้วยฝน เรียกผู้ชายว่าพี่ไข่นุ้ยแล้วผู้หญิงเขาเรียกว่าอะไรอะคะ
สาวอะฮะ
พี่สาว
สาว
แล้วถ้าไข่นุ้ยเป็นภาษาใต้จะสำเนียงยังไงคะ
ไข่นุย
ไข่นุ้ย
ไข่นุย
ไข่นุ้ยถ้าเป็นอย่างหนูอะเขาจะเรียกว่าอะไร
ไข่เมี่ย
บ้าไข่เมี่ยอะไรล่ะ ผสมกันนะ
เขาเรียกอะไรไอ
กระเทย
เป็นไงมาถึงงานแล้ว
น่ารักมากค่ะเป็นสวนมะพร้าวบรรยากาศดีมากแล้วก็คิดว่าวันนี้จะมีเพลงสำหรับมะพร้าวให้เขาหนึ่งเพลง
ซึ่งเป็นเพลง
แตงโมแตงโมแตงโม
ไม่ใช่
ไม่เกี่ยวอ่ะ <laughs> ค่ะเดี๋ยว Patcha นะคะจะพาทัวร์ในงานวันนี้นะคะงานชื่อว่า Coco พังงาน Art Music and Festival นะคะแล้วก็ครั้งนี้เป็นครั้งแรกของเขาที่จัดในสวนมะพร้าวทุกคนเราไปทัวร์เล่นๆกันดีกว่าไปแซวแม่ค้าอุ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณน้องหอมนะคะอุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะได้มะพร้าวแล้วหนึ่ง อีบ้าหวานมาก
ก็ใส่น้ำตาลทราย
สวัสดีค่ะแม่ อันนี้นะคะคือรายการของ Patcha เองนะคะจะมาแนะนำร้านด้วยร้านคุณพี่ชื่อว่าร้านอะไรคะ
ยำแหนมค่ะ
ยำแหนมเฉยๆเลยเหรอคุณพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อนกค่ะ
นกยำแหนมนี่อยู่ที่พังงานใช่ไหมคะอยู่อยู่ประจำที่พังงานเลยป่ะคะ
ประกันที่พะงันค่ะ
โอเคค่ะเดี๋ยววันนี้เราจะสั่งหนึ่งอย่างส้มตำปูปลาร้าค่ะส้มตำปูปลาร้าค่ะ <laughs> เอายำแหนมหนึ่งค่ะแซ่บๆจัดจ้านมาเลยแม่อันนี้คือเพิ่งสดๆเลยใช่ไหมคะ
สดเลยค่ะสดๆเลยค่ะเราทำสดๆเลย
เลิศดีมากเลยค่ะวันนี้หนูจะมาร้องเพลงให้ฟังด้วยนะเชียร์หนูด้วยนะบนเวทีใช่ แม่เอ๋ยน้ำลายสอปะเออ ดู
ฝรั่ง
อยากให้ร้องเพลงนี้ให้ฟัง
เพลงอะไรคะ
ไม่อะไรนะใครเท่าพี่ไข่นุ้ย
ไม่เคยรักใครเท่าพี่ไข่นุย
หุยเรามา featuring กันดีกว่าเอาใหม่หนึ่งสองสาม
ไม่เคยรักใครเท่าพี่ไข่นุย
อุ้ยขอบคุณนะคะเท่าไหร่คะวางก่อนก็ได้ค่ะนี
แปด่สิบบาทค่ะใส่แหนมใส่หนังค่ะ
แปดสิบบาทเลิศมากเลยค่ะ
ปกติถ้าใส่อย่างใดอย่างหนึ่งก็จานละหกสิบ
โอเควางไว้ก่อนนะคะ เอาละค่ะทุกคนหลังจากที่เราไปสั่งของคาวแล้วเขาบอกว่ากินคาวไม่กินหวานสันดาน นั่นเองนะคะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่าบ้าบิ่นทำมาจากมะพร้าวอ่อนจากที่นี่เนี่ยมันแซ่บมากแล้วโดยเฉพาะแม่ค้าสีผมก็ดูรู้แล้วว่าเป็นสีบ้าบิ่น สวัสดีค่ะแม่ค้าชื่ออะไรคะ
ผู้ยิ้มค่ะ
เยี่ยมสวยเวอร์ชื่อร้านชื่อว่าอะไรคะ
มะพร้าวหอมค่ะ
มะพร้าวหอมบ้าบิ่น เนื้อสวย ระหว่างแม่ค้ากับบ้าบิ่นอันไหนอร่อยกว่ากันคะ
ว่าแม่ค้าอะไรมากกว่า
เขาพูดแรงเหมือนกันนะฉันไปต่อไม่ได้เหมือนกันนะงั้นหนูสั่งบ้าบิ่นไว้นะคะเดี๋ยวมาเอาแล้วกันนะคะเจอกันนะคะไปชิมยำซะหน่อยไหนขอชิมต่อหน้าแม่ค้าแล้วก็คอมเมนต์เลย
ได้ค่ะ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  คอมเมนต์ได้เลย
โอ้ยแม่คุณน้ำลายไหลอะมันดูยังกรอบๆอยู่เนาะ อืมกรอบอืม
ได้ไหมคะ
อร่อยมากค่ะจริง
แหนมอะไรก็ทำเองหมดเลย
คืออันนี้กรอบมากอะแล้วมันแบบให้ความตัดกับอันเนี้ย
ค่ะ
ใช่อุ้ยเลิศมากเลยค่ะอย่าลืมนะคะแม่นกแม่นกของเราแม่นกพะงันนะคะ
ค่ะค่ะ
มาอุดหนุนกันนะคะขอบคุณนะคะ
ได้ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
แอนได้มาแล้วค่ะบ้าบินหลังจากเมื่อกี้นะคะที่เราไปสั่งมาแต่ว่าจริงๆแล้วเต็มกล่องอันนี้คือเหลือครึ่งกล่องเพราะว่าคนบนเวทีที่กำลังไป sound check อยู่หยิบกันไปคนละชิ้นเราจะมาลองกันเพราะเขาบอกว่ากรอบนอกนุ่มในแล้วมะพร้าวเนี่ยเป็นชิ้นใหญ่มากเพราะว่าที่นี่เป็นสวนมะพร้าวเขาไม่ห่วงมะพร้าวอยู่แล้ว เดี๋ยว อืมจริงด้วยอ่ะคือมันหอมความกรอบข้างนอกเว้ยข้างในต้องมีซาวอย่างเงี้ยตริงอย่างเงี้ยทำให้ด้วยนะตริงใครมาพะงันต้องกินอ่ะอร่อยมากอันนี้ก็ทำมาจากมะพร้าวเดี๋ยวดูนะ
ไม่ใช่
แดงโยงเยอ ผูกโบทัดดอกจำปา นุ่มๆกระชุ่มกระชวย นุ่มๆกระชุ่มกระชวยนุ่งกางเกงขากล้วยแดงไม่เดสุรา ขอมือเธอหน่อยชุดฉันขึ้นมาหน่อยให้ใจดวงน้อยละลอยบนท้องฟ้าน้ำตาที่หยดลอยบนน้ำพาแค่ได้เธอมาโอบกอดฉันรัก สวัสดีค่ะในเช้าวันสุดท้ายก่อนกลับบ้านเราพะงันจ๋าเมื่อคืนเสร็จปุ๊บไม่ได้ร่ำไม่ได้ราค่ะขอกลับไปนอนก่อนแต่วันนี้เราจะได้ร่ำรากันไปนะคะพร้อมกับทีมทุกคนเบ้ทุกคนเป็นไงบ้างคะ ไม่มีเสียงตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียกค่ะทุกคนเพราะว่าวันนี้เราต้องกลับตอนเช้าตอนนี้เป็นเวลาเจ็ดโมงเราต้องไปถึงท่าเรือแปดโมงเพื่อที่จะกลับในรอบเช้าที่สุดในไฟล์เช้าที่สุดก็สุดท้ายแล้วเราก็ทำทุกอย่างครบทุกคน happy ทีมพวกเรา happy ทีมคนจัด happy ก็ขอให้พะงันนะคะมีอะไรก็เรียก Patcha โชว์กันอีกครั้งหนึ่งเผื่อเราจะมากันอีกแล้วก็ยังมีอีกหลายแบบที่เรากำลังจะคิดจะสร้างสรรค์ขึ้นมาให้เป็นโชว์ไม่ว่าจะเป็นแบบ Patcha กับดีเจ Patcha กับเปียโนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถ้าที่ไหนสนใจก็อยากให้เราไปก็ไปค่ะ ไม่เคยรักใครเท่าพี่ไข่หนุ่ย รักพี่ไข่หนุ่ยคนเดียวนะพี่ ถึงก็ต้องมีการกันเลยทีเดียว นี่คือวิธีทักทาย สาวๆชาวใต้ค่ะ เมื่อกี้ลงไปข้างล่างไปซื้อกาแฟมาแล้วก็แบบเห็นคนเขาชี้ๆแล้วก็นี่ค่ะแต่ทางนึงกำลังสั่งกาแฟก็ได้ยินเสียงตั๊กแตนโยงโยง อ๋อนั่นไงตั๊กแตนนั่นไงตั๊กแตนหนูไม่ได้ชื่อตั๊กแตนหนูชื่อ Patcha ค่ะ สรุปวันนี้นะคะก็ทางทีมพวกเราขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง subscribe ให้เราด้วยนะคะ Red Clay Official นะคะแล้วก็อย่าลืมไปติดตามพวกเราทั้งเพจต่างๆทั้ง Facebook page Patcha หรือว่า Red Clay ก็ได้หรือว่า Instagram เหมือนกันค่ะ Patcha หรือก็ Red Clay ก็ได้แล้วก็ TikTok Red Clay หรือ Patcha ก็ได้นะคะพวกเราอยู่ทุกที่ทุกเวลาฟังเพลงพวกเราด้วยนะคะรอติดตามเพลงใหม่ของ Patcha แล้วก็ศิลปินในค่ายด้วยเหมือนกันเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้